สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ตบมือจ้ะพี่น้องจ๋า ปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง ไม่ยังดอกแก้เขินพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า มื้อนี้ 27 มกราคม 2568 นะทุกคนค่ะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุด บ่มีไผสามารถฮู้ได้ว่าตัวเลขสิออกหยังนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ซึ่งเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็น แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็น ดูเฉยๆเด้อ มื้อนี้นะ ลาวพัฒนาตำปูปลาร้า ตำป่า ตำดง ตำหยังก็ตำไป ซึ่งตอนนี้นะคะ แนวทางพี่เป้ก็รู้สึกว่าจะลุ่มๆดอนๆไหม สำหรับลาวพัฒนา ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงแล้วก็เปรียบเทียบกับกูรูท่านอื่นๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ทักมา ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามเพจพี่เป้ชาแนล หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ใครที่เป็นคอฮานอยนะจ๊ะทุกคนจ๋า พี่เป้ลงทุกวันปังทุกวันที่เพจพี่เป้ชาแนล เดี๋ยวพี่เป้จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เข้าไปกดไลค์ เข้าไปกดแชร์ เข้าไปกดติดตาม เข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความเฮงความปัง ปังทุกวันที่เพจพี่เป้ชาแนล ทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์ ทุกคนเนี่ยมีเฟซบุ๊ก พิมพ์เลยเข้าไปในเฟซบุ๊กนะ พิมพ์ว่าพี่เป้ชาแนล มันก็จะเด้งดึงขึ้นมาโลด เข้าไปให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ เข้าไปให้แบบว่า กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปรับความเฮงความปังสำหรับใครที่เป็นคอฮานอยนะจ๊ะ เฮงทุกวันปังทุกวันเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาวพัฒนาจ้ะ ง่ายๆ สั้นๆ <laughs> ง่ายๆ สั้นๆ ลาวพัฒนาก็คือเด่น 5 วิ่ง 5 รูด 5 เด่น 5 วิ่ง 5 รูด 5 50 51 53 56 54 และ 59 ปกติพี่เป้สิเขียน 54 ก่อน 56 มื้อนี้แบบเขียน 56 แล้วจั่งมา 54 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า 50 51 53 54 56 และ 59 มื้อนี้มักเลข 5 จักสิเป็น 5 หยัง ขอให้มา ขอให้ได้ ขอให้โดน หรือใครที่ไม่ชอบก็ ซื้อทิป ตอนนี้กินยากอยู่นะ ตอนนี้เก็งแล้วก็กินยาก มักออกย้อนหลัง พี่เป้เดี๋ยวนี้มันมักออกย้อนหลังซุมื้อแหม พี่เป้ก็ลุ้นทิปเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ลุ้นทิปเหมือนกันพี่เป้น่ะ ก็แบบว่า เฮ้ย บางทีดวงเรายังไม่ใช่อะไรเงี้ย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และพี่เป้จะมีแนวทางตัวเลขสวยๆ ของกูรูท่านอื่นๆ อาจารย์ท่านอื่นๆ สำนักอื่นๆ ทั้งไทยและลาวพัฒนามาฝากกับทุกๆ คนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ใครที่ยังไม่เข้าไปที่เพจพี่เป้ชาแนลอย่าลืมนะคะ พี่เป้ทิ้งลิงก์เพจไว้ที่คอมเมนต์นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย